นี่ครับเจอแล้วนะครับเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนซึ่ง เป็นเห็ดที่ขึ้นเป็นฤดูกาลนะครับขึ้น ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็พบเจอได้ทั่วไปตาม ในสวนในป่าก็ขึ้นทุกพื้นที่แล้วครับ อันนี้ก็ กำลังพอเหมาะพอดี ก็ ถือว่าโชคดีครับวันนี้เดินมาเจอเห็ดโคน ก็เป็นเห็ดที่ไม่สามารถเพาะได้นะครับไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ปลูกไม่ได้นะครับก็ ต้องขึ้นตามธรรมชาติเท่านั้นนะครับมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ดูง่ายๆนะครับลักษณะของมันก็ มันจะเป็น หัวแหลมๆอย่างนี้แข็งๆอย่างนี้นะครับ มันสามารถดันดินขึ้นมาได้นะดินที่แข็งๆ ก็สามารถดันขึ้นมาได้นะครับ กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับแล้วก็มี แมลงมากัดกินบ้างเป็นบางส่วน เป็นเห็ดที่ ราคาแพงนะครับกิโลกรัมละ150 ถึง 200 บาทนะครับที่เขาขายกันตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็ มีรสชาติที่หอมอร่อย ทำอาหารเมนูได้หลายอย่างนะครับ ก็มันกำเนิดมาจากปลวกนะครับ ตัวปลวกซึ่งอยู่ใต้ดินก็ ผลิตสารชนิดหนึ่งออกมานะครับแล้วก็ ก่อให้เกิดเห็ดชนิดนี้ขึ้นมานะครับถ้าไม่มีปลวกก็ไม่สามารถ เห็ดชนิดนี้ก็ไม่สามารถ งอกขึ้นมาได้นะครับต้องมีปลวกประกอบด้วยนะครับ ก็มีความพิเศษเฉพาะตัวของมันนะครับ ก็วิธีการง่ายๆครับก็ถอนครับ จับโยกดูก่อน ถ้ามันขึ้นง่ายๆมันก็จะขึ้นมาเลย ถ้าถอนไม่ง่ายๆก็ต้องใช้ งัดหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ กลิ่นหอมครับเห็ด คือหอมรสชาติหอมกลิ่นนี่รู้เลยว่าสามารถทานได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ เวลาไปเก็บเห็ดก่อนนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีแล้วเดินมาเจอเห็ดนะครับในสวนนะครับ